คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ
สวัสดีครับ
กลับมาคุยเรื่องพระกันอีก
อืม
หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือการห้อยพระการแขวนพระ บางคนทำไมแขวนพระแล้วร้อน
ครับ
เกิดอาการร้อน คุณต้าเคยเจอไหมฮะ
เรื่องเนี้ยประสบการณ์ตรง
โอ้ เป็นยังไงฮะ
แล้วเชื่อว่าคนที่เล่นพระเครื่องจะมีเหตุการณ์ประสบการณ์แบบนี้บ่อย
อืม
ผมเนี่ยชอบสะสมพระเครื่องแล้วบางทีก็เอามาแขวน
ครับ
พระเกจิบางองค์อย่างเช่นหลวงปู่ดูแขวนแล้วเย็นครับ
อืม
ตัวเบารู้สึกเย็นๆ
ดูแบบสบายตัว
แต่พระเครื่องบางองค์อุ้ยแขวนแล้วขับรถซิ่ง
อืม
คึก อยากปะทะ <laughs> แล้วก็
คือ รู้สึกว่า มันเหมือนมีพลังบางอย่างที่มันทำให้รู้สึกแบบนั้น
เออ พวกนักเลงเขาถึงบางทีเขาชอบแขวนพระบางองค์แล้วเขาก็
ครับ
คึกคักพร้อม
อืม พร้อมลุย
ต่อยตียิงไม่กลัวอะไรเงี้ย
พร้อมลุย ครับ
มันเป็นความร้อนแบบนั้นนะครับแล้วเผลอๆบางครั้งเนี่ยแขวนพระไปเนี่ย มันมีอาการอยากปะทะด้วยนะมันไม่ใช่แค่แบบมั่นใจนะ
อืม อือฮึ
มันมีความเกรี้ยวกราด
อืม
มันมีความแบบคึกคะนองหงุดหงิดฉุนเฉียวของขึ้นเหมือนที่เขาเรียกของขึ้น
ของขึ้นองค์ลง
อันนี้ก็เลยอันนี้แปลกเลยอยากจะถามว่า มันเหตุการณ์เนี้ยมันส่งผลอะไรแล้วมันเป็นการแบบ feedback อะไรหรือว่ามีผลอะไรเกี่ยวกับการแขวนพระแบบนี้บ้าง
อืม ครับผม อือฮึ
ก็จริงๆการแขวนพระแล้วร้อนเนี่ย มันมี2สาเหตุคือสาเหตุจากพระที่เราห้อยกับสาเหตุของผู้ห้อย
ครับ
อืม
เดี๋ยวเราดูส่วนของพระก่อน ก็คือในส่วนของพระเนี่ยถ้าแขวนแล้วร้อนเนี่ยหนึ่งเกิดจากว่าการปลุกเสก อย่างที่ต้าบอกพระบางองค์แขวนแล้วเย็นบางองค์แขวนแล้วร้อนเนี่ย
บางครั้งใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่พระที่แขวนแล้วร้อนเนี่ยมักจะปลุกเสกในลักษณะคงกระพัน
อืม
อือฮึ
มหาอุดมหาอำนาจอะไรเงี้ยยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบเหรียญหนุมาน เหรียญรูปนักรบเหรียญ
หรือเหรียญขวัญใจพวกนักเลงชอบ
หรือพระ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใส่อะไรเงี้ย
ครับ
เขาจะเสก เพราะวิชาพวกนี้มันจะมีความร้อนแรงในตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ใส่บางคนถ้าเขามีจิตที่สัมผัสพลังงานได้มันจะรู้สึกตามเหมือนแขวนหลวงปู่ดูถ้าเป็นพระกรรมฐานเนี่ยก็เสกเย็นเป็นเมตตาเป็นหลักมันก็จะเย็นไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นพระที่ต้องออกรบอ่ะบางทีมันจะไปเย็นก็สู้เขาไม่ไหวสมัยก่อนเนี่ยบางทีก็ต้องใส่บู๊เข้าไปเพื่อทำให้ฮึกเหิมอย่างที่ต้าบอกมันก็จะแบบใส่รู้สึกอยากลุยอยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เอาง่ายๆผมสมมุติผมนับถือแขวนหลวงปู่ดู ผมจะรู้สึกเบาๆ
ครับ
เย็นๆแต่ผมแขวนหลวงพ่อพานบางรุ่น รู้สึกแบบหุยคึก
คึกครื้นไม่ใช่คึกครื้น
ขับรถ มันไม่ใช่
<laughs> คึกคัก
ใจร้อนนะแต่มันจะเป็นอารมณ์แบบจะรู้สึกถึงความร้อนเลยฮะ
ครับ อือฮึ
ร้อนอบอุ่นหรืออะไรแล้วมัน จะมีความกล้ามากเช่น
อืม
ขับรถก็จะ ซิ่งขึ้น
อืม
โดยไม่ได้นัดหมายนะ
มีความมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจแต่ว่ามันจะมีความฮึกเหิมอะไรบางอย่าง
ครับอืม
หรือว่าที่เขาผมชอบไปส่องตามเพจ เหรียญหลวงปู่ทิมบางรุ่นเช่น รุ่นพระเจ้าตาก
ครับ
คนจะชอบคอมเมนต์บอกว่าใส่แล้วขึ้นใส่แล้วแบบรู้สึกว่าฮึกเหิมอารมณ์ร้อนขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเออมันอันเนี้ยเลยอยากมาถามนะฮะ
มันก็คือลักษณะของการเสกกันแหละเพราะอย่างเหรียญพระเจ้าตากเนี่ยก็เป็นรูปท่านถือดาบออกรบเนี่ยมันก็ต้อง
ครับ
อืม
เสกแนวบู๊อยู่แล้วแล้วยื้อหลังหลวงพ่อพานเนี่ยสายเพชรบุรีประจวบเนี่ยมันต้องคงกระพันไว้ก่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรารู้สึก
ครับ
คึกขึ้นหรือร้อนขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเสก
อืม
มันเกี่ยวกับส่วนของบทที่ปลุกเสกหรือเปล่าฮะ
ใช่ก็คือคาถาที่เสกลงไปว่าเสกเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือถ้าบังเอิญไปเจอมวลสารหรืออะไรที่ เป็นของที่แรงๆอย่างเช่นเป็นผีเป็นพรายเป็นอะไรพวกอย่างเงี้ยก็จะทำให้คนใส่บางทีรู้สึกร้อนได้เหมือนกันก็คืออยู่ที่ตัวมวลสารด้วยหรือแม้แต่อย่างเช่น
อืม
มวลสารที่เป็นโลหะอย่างวันก่อนผมไปคุยกับหลวงพ่อเอราวัณเนี่ยท่านก็บอกว่ามวลสารที่เป็นโลหะเนี่ยมันต้องผ่านความร้อนถึงจะมาเป็นเหรียญหล่อถึงจะมาเป็นเหรียญพวกนี้ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ความร้อนมันสูงดังนั้นคนที่เขาทำเป็นบางคนเนี่ยเขาต้องเอามาล้างธาตุต้องเอามาแช่น้ำมนต์ก่อน เพื่อปรับกระแสร้อนไม่งั้นบางคนใส่แล้วมันจะร้อนขึ้นคือจากกระแสความร้อนของธาตุที่ถูกเผาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
ก็มีส่วนคือส่วนจากมวลสารก็มี
ครับ
หรืออย่างบางองค์แรงเสกมาแรงมากอย่างที่เราเคยคุยเรื่องหลวงปู่สิงโต
อืม
คือบางคนที่จับแล้วจะแบบมึนจะแบบรู้สึกร้อนรู้สึกอะไรคือแบบพลังจิตของท่านที่อัดลงไปมันเยอะทำให้บางคนที่สัมผัสได้รู้สึกร้อนขึ้นมา อันนี้คือส่วนที่มาจากพระหรือวัตถุมงคล แต่ถ้าเกิดมาจากตัวเราล่ะถ้ามาจากตัวเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าร้อนที่ตัวเราคือ1เรามีปัญหา
อืม
อย่างเช่นเราป่วยเราโดนของหรือว่าเรากำลัง ธาตุไม่ปกติ
อือฮึ
แม้แต่เอาพระหลวงปู่ดู่มาห้อยบางทีก็ร้อน เพราะว่า เป็นพลังงานคนละแบบที่มันปะทะกันมันเกิดความร้อนเกิดขึ้นถ้าลักษณะแบบนี้คือท่านกำลังปรับธาตุให้เรา
อืม
เหมือนบางคนที่เอาพระกรรมฐานมากำแล้วมันร้อนน่ะ สวดมนต์ต่อไปเลยนั่นคือกำลังปรับ
ครับ อืม
เพราะเราต้องนึกว่าในธรรมชาติพระพุทธเจ้าท่านไม่มีทางร้อนอยู่แล้วเพราะท่านคือความสงบเย็นเพราะฉะนั้นถ้ามันร้อนแสดงว่าพลังงานคนละขั้วมันมาเจอกันในตัวเราต้องมีปัญหาบางอย่างป่วยบ้างโดนอะไรไม่ดีบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะปรับให้ก็จะช่วยได้
อืม
อ๋อมันมีแบบกรณีที่ร้อนจนแบบทนไม่ได้ต้องเอาออกมีแบบนี้ไหมฮะ
แสดงว่าบางทีอาจจะโดนของมาเขาพยายามจะแบบชนกันเพราะฉะนั้น
อุ้ย จริงเหรอฮะ
ถ้าแขวนอยู่แล้วปกติไม่เคยร้อนอ่ะ
ครับ
เราร้อนขึ้นมาแสดงว่าเขากำลังปรับให้อยู่
ใช่มันจะมีอีกเคสไอ้เคสที่ผมเล่าอะมันเป็นสองเคส
ครับ
แต่เคสที่สามที่พอนึกออกคือบางคนเล่าว่า แขวนแล้วไม่สามารถแขวนได้เพราะรู้สึกว่าพระแรงมากจนต้องเอาออก
อืม
กรณีนั้นก็จะได้ยินข่าวลืออันนี้แค่ข่าวลือเช่นกรณีแขวนพระแบบ กรมหลวงชุมพร
ครับ
อะไรพวกเนี้ยฮะที่เขาจะรู้สึกว่าโอ้โหทนไม่ได้เพราะดุมากท่านแรงจนต้องเอาแขวนออก
อือฮึ อืม
อันนั้นก็มีส่วนบ้างถ้าเกิดบางคนมีเซนส์ในการสัมผัสได้ง่ายเพราะว่าอย่าลืมว่าอย่างเป็นกรมหลวงอย่างเป็นพระเจ้าตากคือรูปลักษณ์ของเทพ
ครับ
ครับ
ของเทวดาเพราะฉะนั้นมันจะมีความใกล้ชิดกับเรามากกว่าแล้วท่านก็ยังเป็นโพธิสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะสัมผัสได้มากกว่าแล้วตัวท่านมีความเป็นนักรบมีความเข้มแข็งเป็นชาติทหารมันก็พอสัมผัสถึงกันอ่ะมันก็ทำให้เกิดความร้อนความอะไรได้มากกว่าพระที่ท่านแบบละกิเลสมีความเย็นความเบาด้วยเมตตาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
ครับ
ก็จะมีส่วน
เคสที่ 3เนี่ยมันทางที่สมมุติว่าคนที่เป็นเหตุการณ์แบบเนี้ยเขาควรจะ ฝืนใส่ต่อหรือ เปลี่ยนเพราะว่าดูแล้วไม่เข้ามันเป็นเคสไม่เข้ากันหรือว่า
อืม
ปรับธาตุอยู่หรือว่ายังไงฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่า ให้ลองก่อนถ้าเกิดคุณแขวนแล้วร้อนเนี่ย
อืม
มันต้องมีเหตุบางอย่างแน่นอน
บางคนเขาศรัทธาไงฮะเขาแบบชื่นชมมากกับพระเกจิท่านนี้แต่สวมไปอะมันร้อนแต่ใจอะศรัทธาอยากจะใส่
อืม
นั่นก็คือพลังงานมันไม่เข้ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นผมแนะนำก็คือให้เอามาสวดมนต์
ครับ ครับ
การสวดมนต์ก็คือจิตเราจะค่อยๆปรับจูนกับท่านมันจะค่อยๆเบาลงเบาลง ก็คือมันจะได้ทั้งการที่พลังงานไม่เข้ากัน1หรือ2ถ้าตัวเรามีเหตุไม่ดีอยู่การสวดมนต์ก็ค่อยๆปรับตัวเราให้มันเบาลงมันก็จะจูนพลังงานกับพระที่เข้ามารักษาให้มันหายได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดร้อนเนี่ย คุณสวดมนต์เอามาสวดมนต์ยาวๆไปเลยแต่อย่าไปสวดแบบเพ่งนะยิ่งเพ่งมันจะยิ่งสะท้อนกันต้องแบบสวดภาวนาระลึกถึงท่านแล้วก็สวดมนต์เบาๆสวดอิติปิโสสวดจักรพรรดิอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆจูนพอจูนเข้ากันเต็มที่แล้วก็จะหายเพราะบางทีความร้อนมันจะมีอีกเหตุหนึ่งก็คือ ร้อนเพื่อเตือน
อืม
อย่างบางครั้งผมเคยแบบว่าแขวนไม่ใช่แขวนใส่แหวนหลวงปู่ปกติก็ไม่มีอะไรแต่บางไปตรงที่อยู่บางทีแหวนร้อนปืดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วบางทีตรงนั้นมีวิญญาณเราต้องแผ่บุญให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือท่านก็จะเตือนบอกเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ไม่ว่าจะร้อนด้วยเคสไหนเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ให้เอามาใส่แล้วสวดต่อได้เลยแต่ถ้าบางคน ที่ไม่ได้ทำสม่ำเสมอหรือไม่ได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแล้วเขาปรับกระแสไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะลองเปลี่ยนห้อยอันอื่นดูบ้างก็ได้
อืม
มันจะมีความเชื่อหนึ่งที่เขาชอบพูดกันบอกว่า พอแขวนอย่างเช่นกรณีที่ผมได้ยินบ่อยนะฮะอันนี้แค่เป็นข่าวลือเช่นสมมุติว่าพระเจ้าตากสินหรือกรมหลวงชุมพรเนี่ย คนแขวนบางครั้งมันเขาจะรู้สึกแบบดุขึ้นแขวนเสร็จแล้วดุขึ้นเหมือนกับ เป็นคล้ายๆบุคลิกหรือของพระเกจิที่แขวนนะ อันเนี้ยมันเกี่ยวจากอะไรฮะ
ก็คือพลังงานของท่าน
อ๋อ
ลักษณะนิสัยของท่านเป็นชายชาตินักรบเพราะฉะนั้นท่านมีความเข้มแข็งดุดันเพราะฉะนั้นคนที่เอามาห้อยแล้วแบบจูนหาท่านอ่ะมันก็จะมีพลังงานตามท่านไปด้วยเพราะว่าท่านมีกำลังมากกว่าเราอยู่แล้ว
ครับ แต่เวลามีปัญหาเขาจะอารมณ์แบบว่าแขวนแล้วทำไมวันนี้รู้สึกเหวี่ยงจัง วันนี้รู้สึกแบบหงุดหงิดง่ายอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันหายได้ไหมฮะ
ได้ก็คือเราต้องสวดมนต์อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเราไม่สวดมนต์น่ะมันก็จะดึงเอาแค่พลังงานเบื้องต้นของท่านมามันก็จะเป็นพลังงานภายนอกของท่านที่ดูเป็นนักรบเป็นทหารเพราะฉะนั้นก็ต้องดุไว้ก่อนแต่อย่าลืมว่าพวกนี้ท่านเป็นอริยะบ้างเป็นโพธิสัตว์บ้างตัวจิตข้างในของท่านนะเมตตาทั้งนั้นแหละเพียงแต่เราเจาะไม่ถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราสวดมนต์ก็จะจูนเอาส่วนที่เป็นพลังงานที่สูงกว่านั้นเข้ามาได้มันก็จะทำให้เราสามารถใช้ได้
อืม ก็คือยังสามารถปรับ
อืม
ยังไงก็ปรับได้
ใครเป็นอาการนี้ให้ลองทำวิธีนี้ดูก่อนคือสวดมนต์
ให้เอามาภาวนาเพียงแต่ว่า
เกี่ยวกับขอขมาไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
เราไม่ได้ทำผิดอะไรไง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสวดมนต์ไปเรื่อยๆบางทีอาจจะใช้เวลาบางคนเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะจูนเข้ากันได้เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความเพียรของเราด้วยแต่ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่ไหวท่านแบบใส่แล้วแบบไม่ไหวอ่ะ
ใส่แล้วแบบหูยรู้สึกตัวจะระเบิดรู้สึกแบบ
มัน หนักมากอันนี้ก็เปลี่ยนดีกว่า
อ๋ออันนี้คือ
แต่ถ้าเกิดคุณทำได้มันจะดีในระยะยาวคือคุณก็จะห้อยได้
สวดนี่หมายความว่าสวดบทของท่านหรือว่าสวด
ก็
อีกบทหนึ่งที่เย็น หยินหยาง
ขอให้เน้นเป็นบทพุทธคุณเป็นหลัก
ครับ
เป็นบทอย่างถ้าเกิดบางคนห้อยหนุมานแล้วยิ่งไปสวดคาถาหนุมานเนี่ยมันจะยิ่งคึกกันไปใหญ่มัน
อืม
คึกเลย
จะเสริมให้ร้อนไปเลยเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่ผมบอกสวดอิติปิโสจักรพรรดิชินบัญชรที่เป็นบทพุทธคุณน่ะมันจะเป็นบทที่สูงที่สุดมันจะทำให้เกิดความเย็นค่อยๆจูนเข้าหากันมันก็จะทำให้ค่อยๆเบาลง
ครับ ก็คือลองปรับไปก่อนจุดไหนจริงๆที่แบบว่าที่แนะนำว่าสงสัยจะใส่ร่วมกันไม่ได้
ก็คือ
อาการแบบไหนฮะ
ถ้ามันใส่แล้วมันแบบมึนไปหมดเลยหรือว่าร้อนรุ่มอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า
มีจำนวนวันไหมครับหรือว่าแค่วันเดียวยังโอเค
วันเดียวไม่วันเดียวยังน้อย
อ่า
ถ้าวันเดียวบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าท่านปรับธาตุให้ถ้าเราทนต่อเราจะหายอย่างเงี้ย
อืม
คุณก็ควรจะต้องอย่างน้อยลองสัก3วัน7วัน ถ้า3วัน7วันแล้วสวดมนต์อย่างมั่นสม่ำเสมอทุกวันแล้วว่ายังเป็นอยู่ก็แสดงว่ามันจูนไม่ไหวก็อาจจะเปลี่ยน
ถามหน่อยสิครับไอ้อย่างกรณีเนี้ยแขวนปุ๊บ ดวงตกทันทีแขวนปุ๊บมีแต่เรื่องเข้ามาอันเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรฮะ
ต้องโทษดวง
เกี่ยวกับว่าผิดไม่เข้ากันหรืออะไรไหมหรือว่า
ไม่ต้องโทษกรรมของเรา
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับพระเลยใช่ไหมฮะ
เพราะพระท่านมาต้องดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเราเพิ่งแขวนแล้วจิตเรายังไม่ได้จูนกับท่าน
บางคนแบบแขวนแล้วเอ้ยทำไมวันนี้ดวงกลายเป็นว่าเอ้ยมันดูติดขัดไปหมดอะไรเงี้ยมัน
ถ้าเป็นพระไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นแขวนพวกเทพพวกผีอันนี้ไม่แน่เพราะพวกนั้นไม่รู้เราเสกเอาอะไรมาใส่บ้างแต่ถ้าเป็นพระไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่
ครับ ครับ มีอีกกรณีหนึ่งคือแขวนปุ๊บพระหันหลังให้ตลอดเลย
ครับ
กับอีกแขวนปั๊บพระมักจะหายหาไม่เจอทุกทีวางไว้ตรงไหนก็หลุดใส่แล้วอีกที่เห็นแล้วใจเสียเลยแขวนแล้วอยู่ดีพระตกหลุดจากขั้วทั้งที่ขั้วก็แข็งแรงแต่หลุดออกมาเฉยเลยอะฮะอันเนี้ยกรณีเนี้ยสื่อถึงอะไรหรือเปล่าฮะ
อืม อืม
คือบางโดยส่วนใหญ่บางทีมันก็เป็น
พระไม่อยากอยู่ด้วยหรืออะไรไหมฮะ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหลักๆก็คือแบบ ตัวความไม่แข็งแรงของห่วงหรือของอะไรก็มีส่วนมากการใช้งานอะไรต่างๆพวกนี้ก็มีส่วนแต่ถามว่ามีหลุดได้ไหมบางทีก็มีในกรณีที่สมมติว่าตัวเรามีอะไรกำลังจะไม่ดีบางทีท่านหลุดเพื่อเตือนหรือเพื่อบอก หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือผมถึงได้บอกว่า อย่าเพิ่ง
คนน่ะจะเชื่อว่าหลุดบ่อยๆคือท่านไม่อยากจะอยู่ด้วย
เราก็ต้องทำให้ท่านอยู่ให้ได้ถ้าท่านเป็นพระถ้าเป็นเทพหรือผีนะถ้ามันหลุดเอาทิ้งไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นพระเนี่ยคือท่านดีแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็เอามาค่อยๆจูนแสดงว่าท่านพยายามจะเตือนจะบอกว่าคุณทำอะไรไม่ดีหรือว่ามีพลังงานไม่ดีอะไรบางอย่างหรือเปล่าเราต้องค่อยๆเอามาจูนอย่างของผมก็มีบางองค์ใส่แล้วกรอบแตกประจำเลย
ครับ ครับ เป็นพระ ครับ ครับเออ
สั่งองค์ใส่แล้วอะไรผมก็ใส่ตลอดพอใส่แล้วสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ค่อยๆเคลียร์
อีกกรณีหนึ่งคือแขวนร่วมกับพระองค์อื่น แล้วหันหน้าออก
อืม
ลือกันว่าพระบาง องค์ไม่ถูกกันอันนี้เป็นข่าวลือที่คนที่เขาก็เชื่อกันอย่างนั้นแหละเขาแบบว่าเหมือนไม่เข้ากัน
อืม
พระองค์นี้กับพระองค์นั้นไม่เข้ากันก็เลยไม่ควรจะแขวนร่วมกันอันนี้มันมีเรื่องแบบนี้ไหมฮะ
ถ้าเป็นพระไม่มีปัญหา
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาในลักษณะของผีหรือเทพ
อืม
ถ้าเป็นพระนี่คือท่านก็ลูกศิษย์พุทธเจ้าเหมือนกันทั้งนั้นนะเพียงแต่ว่าบางทีท่านเสกพลังงานมาบางคนละอย่างบางทีเราต้องเอามาจูนนิดนึงคือเอามาสวดมนต์ภาวนาเสมอๆถ้าใครห้อยหลายองค์อย่างเงี้ยผมก็จะทั้งชุดเนี่ยผมก็เอามาสวดมนต์อยู่ตลอดมันก็ปรับจูนเข้าหากัน
ครับ ครับ แล้วเวลาแขวนพระแบบเนี้ยเวลาของที่มันขึ้นอะไรแบบเนี้ยในทางจริงๆอะมันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีฮะ กลับไม่ขึ้นเลยแขวนแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย
ถ้า อันนั้นคือดีที่สุดคือแขวนแล้วไม่เกิดเรื่องแขวนแล้วไม่เกิดเรื่องแขวนแล้วเบาแล้วเย็นเพราะถ้าของขึ้นนะอย่าลืมว่าบางทีทำให้เราคุมสติไม่อยู่มันดู
นั่นดีที่สุดแล้วฮะ บางคนมีความเชื่อว่าแขวนแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะแปลว่าไม่มีของอยู่ไม่มีพลังงาน
มันอยู่ที่เราสัมผัสได้หรือเปล่าด้วยหรือถ้ายิ่งเป็นของระดับสูงไปเลยมันจะไม่รู้สึกหรอก
ครับ
แต่มันอยู่ที่เราด้วยว่าเรามีจิตเป็นความละเอียดพอที่จะสัมผัสได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเหมือนที่หลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกแขวนแล้วไม่เจออะไรเลยนี่คือดีที่สุดแสดงว่าไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเหตุอะไรที่มาวุ่นวายแต่ถ้าเกิดแขวนแล้วรถชนแต่ไม่ตายอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็เสีย
ครับ
ค่าซ่อมรถค่าอะไรอีก
ไอ้ความว่าไม่เจออะไรเลยหมายความว่ามันยังมีความรู้สึกว่ามันมีอะไร
ชีวิต อ่า
คุ้มครองบรรยากาศอะไรเงี้ยไหมฮะหรือว่า
มันมีอยู่คือ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนแบบกินยาแล้วไม่หายป่วยอะไรเลย
อืม
มันจะไม่ใช่แบบนั้นคือไม่รู้สึกอะไรไม่มีอะไรเลยคือไม่
คือเย็นๆอ๋อครับ
คือเย็นๆ สบายๆมีความคล่องตัวไม่มีอุบัติเหตุไม่มีข้อติดขัดแต่แบบก็ไม่ได้แบบ ต้องไปเจออะไรบู๊บู๊ให้มาลองของอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือระดับดีที่สุด
อืม
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าผมฟังแล้วอ่ะแก้เคล็ดด้วยการสมมติเป็นคนใจร้อน
อืม อืม
หาพระเย็นมาแขวนอย่างนี้มัน
อ่า
อันนี้ช่วยได้
ช่วยกันไหมฮะ
อืม
คนใจเย็น
เพราะ
หงอหงอ <laughs> หาพระที่บูบูดุดุ
ให้ตัวเองตื่นตัว
ก็มีส่วน
balance อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ในการดึงได้บ้างแต่จริงๆคือ
คนขี้อายอะไรเงี้ย
พระทุกอันน่ะคือโดยตัวจิตข้างในส่วนของท่านเย็นหมดอยู่แล้วล่ะ
ก็ ครับ
เพียงแต่ว่าวิชาที่ท่านใส่มาก็คือแล้วแต่เหตุการณ์เฉพาะอย่างจะเสกไปให้ทหารอย่างจะเสกเย็นๆบางทีมันก็ทำงานยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดเสกที่สูงที่สุดอย่างหลวงปู่ก็บอกจะเสกอะไรก็ตามคุณต้องจบด้วยเมตตาให้ได้เพราะตัวนี้มันคือตัวคุมทั้งหมด
อืม อืมนะครับก็เป็นเรื่องราวการแขวนพระ ซึ่งแน่นอนแต่ละคนหลายคนที่เจอสถานการณ์
ก็คือผมเท่าที่ฟังก็คือ
อือฮึ
อย่าเพิ่งถอดก่อนเดี๋ยวลองค่อยๆปรับ
ใช่
ค่อยๆจูน
ไปบางที
ใช่เอามาสวดมนต์
บางคนตกใจไงรู้สึกแบบไม่เหมาะกับฉันแล้วออกไปดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม นะครับก็ค่อยปรับกันดูนะครับสำหรับใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับแขวนพระแล้วทำไมร้อนนะครับก็เอาเป็นว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ความเชื่อต่างๆนะครับที่อยากจะรู้อยากจะเอามาให้พูดคุยกันในรายการก็สามารถจะแนะนำเข้ามาได้นะครับ ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับกับตอนใหม่ๆแล้วก็วันเสาร์ 3 ทุ่มคุยกับอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจสดๆนะครับ GHOST GURU นะครับแล้วก็นำเทปมารีรันอีกครั้งในช่อง YouTube ตอนวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ